สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับ หลังจากนะครับมาแต่บ้านพักแสงทองก็ได้มาเกี่ยวเขานะครับหมู่บ้านเดี๋ยวเช้ามานี่ก็นะครับเอาเขามาตากเนาะก็ปลูกมาตากวันเนาะ ก็ เกี่ยวหมู่บ้านพ่อเกี่ยวแล้วก็ฝนใหญ่ลงมายังว่า ถ้าอยู่มื้อนี้มันก็คือสิแดดอยู่บ่จักนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับตกหนัก ตกประมาณชั่วโมงกว่าครับแต่ว่ามาแห้งนะครับเมื่อคืนฝนลงฝ่ามาจังไดบุนี่เนาะครับเนาะแต่ว่ามาแบบแห้งเลยค่าอยู่ ผมก็เกี่ยวมาฮอดบ้านพอดีฝนก็จังได้มานะครับเกี่ยวเอาเขาขึ้นมา ฝนมาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งฝนมา เนี่ยหกโมงที่เขาทุ่มเนี่ยมืดมืดแล้ววันเนาะ คือแถววันบากผมกายมาว่าซั่นเขาเจ้าก็ ตากค่าแนวนี้เลยครับตากค่าแนวนี้ก็เจ้า แบบว่า กู้ กู้บ่ทันนะครับเข้าไว้ถ้ามันบ่แห้งแห้งเขาก็เอาไว้แดดที่สองเขาว่านะ แต่ว่าก็ค่าน้ำทางนี่เต็มเลยมันบากวันเถาะ ผมมามันเขามันใส่ไฟรถนะเขาสิปกเขาเขา ใส่ไฟรถไฟสูงอยู่ว่า เมื่อผมไปบ่ได้เลยเมื่อคืนนี้อยู่ของหยองเลยวันเถาะอยู่บนบากนะครับ อยู่บนบากจะว่าเออมา แน่มึง มันมีคนคือจังอันนี้เขายางปกเนาะผมก็ไปบ่ได้ก็จอดแล้วครับ แนวเขาเปิดไฟสูงทางใส่พอดีเนาะครับเนาะโอ้ อันตรายครับอันตราย คันเปิดก็เปิดแง่ออกทั้งข้างก็ไคอยู่ครับเปิดใส่ทางตรงๆเลยครับไฟสูง จังว่า ผมหยุดเลยวันของเมื่อคืนนี้คันมันคืนไปก็พอดี พอดียานโคมพวกกันตากเขาอยู่บ่จักเพราะว่ามันบ่เห็นหุงนะครับบ่เห็นหุงเนาะเมื่อคืนเนาะ แต่ว่าเห็นไฟเข้ามาผมก็จอดเลย จอดตั้งหลักซะก่อนมันเถาะ อืมนี่แหละครับตากเขา ตรงนี้สองแพร่ก็อยู่ข้าง หลังบ้านอีกสองแพร่มันเถาะ ตากกระปุกเนาะครับ ตากกระปุกแหน่ไว้กินแหน่จักหน่อย นะครับธรรมดา ธรรมดามันก็ ข้าวเจ้า กับเฮ็ดกระปุกเนี่ยก็เอาไว้ประมาณสี่สิบ สี่สิบสอบปุ๋ยนะครับ ก็เหลือจากนั้นก็ สิเอาไปพุ่นละครับบ้านเสียกงนะครับเนาะ <laughs> ประมาณยี่สิบกว่าสอบยังว่าโอ้ยรูปคักผู้ปีเคยได้ร้อยกว่าได้ร้อยกว่าสอบ นี่นะครับสอบปุ๋ย ถ้าปีนี้ได้ หกสิบกว่าแน่น้อยหนึ่งนะครับขาดทุน ขาดทุนไปครึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ขาดทุนไปครึ่งหนึ่งของหน้าโคกสว่างนะครับ ขาดทุนครึ่งหนึ่งของปีกายแม่นเนาะ ว่าลงทุนนั่นปุ๋ยนั่นเบิด หลายกว่าหลายกว่าเก่านะครับปุ๋ย เพราะว่ามันแล้งหว่านแล้วก็บ่เขียวบ่เขียวแล้วก็เอามาหว่านใหม่นั่นน่ะ จนรอบสุดท้ายข้าวจนถอกแล้วผมก็ว่าสิเอามาหว่านอีกสองสอบว่ะซื้อมาแล้วเลยหว่านไปสอบหนึ่งคันแม่นหว่านสองสอบจักสิได้เกี่ยวหรือบ่เนาะครับมันสิแบบว่ามันสิตายขาวเบิดบั่นดอก เนี่ยครับจั่งว่า จั่งว่าผมก็ หว่านสอบหนึ่งจั่งว่ามันพอได้เกี่ยวส่ำนี้นะครับคันแม่นหว่านสองสอบนี่อาจจะเป็นตายขาวก็ได้นะมันสิ มันสิเขียวโพดเขียวมันเขียวตอนข้าวออกรวงแล้วนะครับ <laughs> จั่งว่า ซื้อมาสองสอบ หว่านสอบเดียวนะสิเอาไปใส่ นาโคกสว่างว่ามันมันบ่เขียวบ่หยังเนาะครับมันฝนก็มาหลายแรงนะครับ ก็ไคอยู่มันไปเกี่ยวมันก็ได้อยู่ นี่ครับได้อยู่หกสิบกว่าสอบนี่ครับก็ คุปีมันก็ได้ร้อยกว่าๆแหน่แต่ว่าปีหน้าก็ว่าสิใส่ สิใส่ข้าวเหนียวนะครับนาโคกสว่างสองงานนั่นครับ ประมาณสี่ไร่กว่าๆนะครับสี่ไร่กว่าก็สิว่าสิใส่ข้าวเหนียวก็คือสิพอดีนะครับใส่ข้าวเหนียวคือสิพอดีหม่มกินหม่มปีว่าซั่นเถาะ คัน คันเป็นใส่ข้าวเหนียวอุบลนี่ เคยใส่ปีหนึ่งแล้วครับมันได้หลายโพดเนาะ ข้าวอุบลมันเป็นข้าวได้หลายแหน่ ครับเลยเลยเซาใส่ว่าเนาะใส่เบิ่งปีหนึ่ง มันได้ร้อยกว่าแหม แปลว่า มันแปลว่ามันหลายโพดนะครับหลายโพดก็เลยใส่เป็นข้าวเจ้าบัดนี้ตัวนี้จักสิได้หลายปานใดก็ เลยสิลองกลับมาใส่ข้าวเหนียวอีกลองเบิ่งนะครับเพราะว่ายามนั้นมาน้ำมันก็บ่บกง่ายนะครับมันเป็นนาอยู่ใกล้ห้วยเนาะครับเนาะใกล้ห้วยใกล้ร่องแหน่มันก็น้ำคันได้หุงแล้วมันก็บ่บกนะครับ นี่คือจั่งซี้ผมก็ เป่งเป่งเป็นสองอาทิตย์ครับจั่งยังส่ำที่เกี่ยวมื้อมื้อวานนี่นะครับ เป่งสองอาทิตย์จั่งจั่งบกได้ส่ำนี้มันเถาะ นี่จั่งว่า จั่งว่าผมก็จั่งว่าสิใส่ข้าวเหนียวนะครับปีหน้าใส่ข้าวเหนียวข้าว ข้าวกอขอเตี้ยเพิ่นว่า เนี่ยผมก็เอามาใส่พันธุ์มันไว้ ประมาณ เกือบไร่หนึ่งนี่ครับงานหนึ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ถึงไร่ดอกคิดว่า เพราะว่าผมหว่านเบิดสอบหนึ่งนะครับไป แบบว่าไปเปลี่ยนนำเขามามาแต่พู้นล่ะครับเทิงน้ำยืนนะครับ แต่ว่าแนมเบิ่งรวงมันก็คือจั่งงามแหน่อยู่นะหมู่เพิ่นพวกพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งก็เอา สิเอาคนละสอบสองสอบนะครับก็เลยคือสิพอดีนะครับผู้ละสี่สอบห้าสอบ ข้าวอยู่หั้นมันก็สิประมาณจักสิบกว่าสอบนะครับ ผมก็สิเอาไว้เองประมาณห้าสอบนะครับ ก็สิพอดีนะคิดว่านี่นะครับ ผมครับอยู่ไกลๆผมก็ตากเขาคือกันครับผมพูน ฝ่ายตั้งพุ่นเนาะครับเนาะนี่ผมดึงเล่นกล่องเขามาวันต่อนี่มันตากกล่องคือกัน ตากเขาคือกันนะครับ แต่มึงเต็มน้ำทางเลยคนเนาะครับเนาะ เนี่ยแถวบ้านผมแถวบ้านผมนั่นมันตากได้นะครับ น้ำตามน้ำถนนน้ำแบบว่าหมู่บ้านชนบทนะครับมันตากได้บ่คือ แบบว่าบ่คือแถวอื่นนะครับ คือแถวอื่นนี่ ตากบ่ได้เลยเด้อครับตากบ่ได้เนาะครับ ว่าแถวบ้านแถวอันนี้เพิ่นก็ตากได้เขาอนุโลมกันแต่ว่ามันบ่มีแบบว่าบ่ได้เอา ไม้เอาหยังมาขวางที่คือจังซี่นะครับนี่ แบบว่าเฮาตากนี่แพเฮาบ่ได้เฮาบ่ต้องเอาไม้นะครับบ่ต้องเอาไม้มาขวางมาขวางแพเฮาไว้ค่าแบบว่าเขาฉุกเฉินมาอีหลีก็ ให้เขาพาไปเลยนะครับก็บ่ได้ว่ากันนะครับ นี่คือตั้งยัง ตากแถว ตามถนนนะครับเนาะ ขึ้นแถวแถวอื่น คือแถวอื่นมันก็เขาบ่ให้ตากอีหลีนะครับแถวอื่นผมไปไปมาๆเบิ่งหลายหม่องหลายบ่อนนี่เขาบ่ให้ตากเลยวันเถาะตากก็คือตากนี่ครับประมาณนี่ครับเดือน นี่ครับเป็นหญ้าแนวนี่นะครับ แต่มันบ่แห้งง่ายครับนี่ มันบ่แห้งง่ายเนาะครับเนาะนี่แถวอื่นเขาก็ตากประมาณแนวนี่นะครับ นี่ นี่ครับ ไปย่างไป นี่นะครับ แบบว่า ผมก็ ตัวนี้เหลือเหลือกระปุกนะครับนี่เหลือกระปุกประมาณซ้ำนี่เนาะครับเนาะ นี่ นี่เหลือกระปุกประมาณซ้ำนี่มันเนาะ นี่ครับ นี่เหลือกระปุกประมาณซ้ำนี่ปีนี้นะ นี่ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปไว้บ้านเสียโกงเพิ่นนะครับ <laughs> ไว้ลงสีเพิ่นเนาะครับเนาะถ้าฉันก็ เนี่ยเหลือกระปุกเหลือเอาไว้กินแหน่เล็กน้อยเพราะว่า แถว นี่ครับแถวบ้านผม เพิ่นก็นิยมกินข้าวเหนียวกันนะครับข้าวเจ้าก็บ่ค่อยกินนะครับ ข้าวเจ้าบ่ค่อยกินกันกินแต่ข้าวเหนียวมันเนาะ แถวบ้านผมเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเอา เอาออกไปนี่ครับเอาออกไปตากนี่ก็ใส่รถอันนี้นะครับเข็นออกไปเนาะ บักล้อเดียวนะครับบักล้อเดียว ยามนั้นมาผมก็เอาตัวนี้ยามเม็ดกันแท้ขุดโพ่นออก ก็เอาตัวนี้แหละครับยามมีเวลาว่างๆนะครับ มีเวลาว่างๆยามก็เอาตัวนี้ขุดเนาะ ขุดออกนะครับ ขุดโพ่นแล้วก็เอาไป ใส่อันนี้เข็นออกยายก็แค่ยายยังมันเนาะ นะครับ เนี่ยครับตากข้าวเนี่ยหลังจากเกี่ยวแล้วยามมื้อเช้าก็มามาตากนะครับ มาตากบ่ฮู้ว่ามันสิแดดหรือบ่นะครับเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกมาแบบหนักเลยวันดอก ฝนตกมาแบบหนักเลยฝนลงฟ้ามาจังไดบุนี่เอาเขา แล่นเขามาห่มก็เหยียบบ่ทันนะครับได้หาและเอาเต็นท์เอาหยังแล่นไปส่งกันมันดอก เนี่ยครับ บ่คิดว่ามันสิมาเนาะครับฟ้าฟ้าเดียมบางมาข้าวเหี่ยวบั่มบั่มมาโอ้ยมามาแห้งครับ คันแม่นมายามมื้อนี้ก็ได้จับปลาลีพุ่นล่ะครับ มันตอนตกเป็นประมาณเกือบพอชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามัน มาแห้งมันเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับ เด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ครับผม